สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆ ท่านค่ะ วันนี้พาชมภาพประทับใจค่ะ ความสวยงามของภาพทำให้เรามีความสุข นี่คือกล้วยไม้ค่ะ ตระกูลช้างค่ะ สวยมากๆ เลยนะคะ ถึงเขาจะเป็นพันธุ์ลูกผสม แต่ก็สวยงาม สีสันลวดลายเด่นชัด บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ค่ะของดอก นี่ก็กล้วยไม้ช้างค่ะ นี่คือหนวดพราหมณ์นะคะ สวยมากๆ เลยค่ะ สีของเขาโดดเด่นค่ะ นี่อีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ ของไม้ประดับ ไม่ทราบว่าเขาเรียกชื่ออะไรกันค่ะ แต่ลักษณะดอกและช่อดอกสวยมากๆ ค่ะ เป็นไม้ประดับอีกเช่นกันค่ะ อันนี้คือภาพขันโตกของอำเภอหนึ่งของจังหวัดน่านค่ะ เป็นภาพที่พี่ชายส่งมาให้ค่ะ วิวสวยมากๆ ค่ะ นี่เป็นเส้นทางหนึ่งที่จากชัยนาทไปกำแพงเพชร เราจะเจอหุบเขาเทือกเขาและหมอกในช่วงนี้หลังฝนตก เป็นบรรยากาศที่สวยมากๆ ค่ะ เลยเก็บภาพสวยๆ มาฝากค่ะ นี่การทำนาของโดรนค่ะ กำลังให้ปุ๋ยข้าวอยู่เลยนะคะ ท้องฟ้าบรรยากาศยามเย็นยามเช้า สวยมากๆ ค่ะ ภาพนี้ยามเช้าค่ะ บรรยากาศ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย